Let's go!
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Best Rock Gamer ตอนนี้ผมจะมาสอนทำ โลโก้ ด้วยโปรแกรมไอ้นี่ทำโลโก้ของไอ้นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิป พอเปิดโปรแกรมมาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้ เริ่มแรกเราก็นี่เลย หารูปตรงนี้ รูปพื้นปกมันนะจะเอารูปอันไหน เราก็เริ่มหากันได้เลย มีเลือกมากมาย เดี๋ยวผมก็เอาอันนี้ละกันสวย นะ แล้วก็ลดขนาดรูปมันหน่อย ตอนนี้ผมจะทำเป็นปีกมันนะ แล้วก็เลือกสีไป จะสีดำแล้วกัน สวยดี ตัวนี้ก็ปรับขนาดแบบนี้ อย่างนี้ หมุนแบบนี้ ผมก็จะประมาณอย่างนี้ โอเค ได้ละ แล้วก็ถ้าเกิดขี้เกียจจะแบบว่าไปเอารูปมาทำแบบซ้ำๆอย่างนี้ก็คลิกอันนี้ เลือกอันนี้นะ แล้วเราก็ลากลงมา ปรับขนาดดูตรงนี้หน่อย โอเค ลากลงมา ปรับขนาดเล็กน้อย ปรับขนาดนิดนึง โอเค copy ผมจะใช้แค่4อันพอนะ สมมติเราจะทำอีกแถบหนึ่งเลยทำยังไง นี่นะ ครอบ เหมือนเดิม ปึ๊บ ได้ละ แต่ทีนี้คือมันสมมตินะ ผมอยากได้มันแบบว่าหันหน้าเข้าหากัน คลิกขวา เลือกอันนี้ เราก็จะได้มาละ ลงมาหน่อยแล้วกัน โอเค ได้ละ ต่อมา เราก็ หารูปต่อไปกันเลยครับ ปึ๊บ รูปหลังเอาเป็นอะไรดี ผมจะเอาเป็นอันนี้ แล้วกันรูปหัวใจ ขยายมันออกไปอีกหน่อย เล็กไปอีกนะ โอเค ตามพวกนี้ เติมเข้าไป รูปมันปลีก เติมเข้าไป อันนี้มันนี่ มันก็กันแล้วก็ปรับหมุนขยับเข้าไป นี่คือคุณอาจจะทำสวยผมก็ได้นะ แต่คืออันนี้ผมก็สอนก็คงไม่เอาอะไรมาก ก็ พอให้พวกคุณทำเป็น แล้วก็ไปลองทำกันเอา ฮึบ อ่ะ โอเค ได้ละ นี่เราได้ปีกมาแล้ว ต่อมา ตรงข้างบนนี้ หรือข้างบนหัวใจนะ มันโล่งเกินไปหน่อย แล้วก็เติมอะไรเข้าไปก็ได้ แต่ผมไม่เติมนะ ผมจะเอา ไอ้นี่ โอ้ย โทษที โทษที ลืมใส่สีนี้ หัวใจผมก็จะเอาเป็นออกชมพูนิดๆแล้วกัน อย่างนี้ แล้วก็มาแต่ง อันนี้คือเอฟเฟกต์ แล้วก็มาแต่งเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน ผมเอาแบบนี้ เอาวันนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกตามใจชอบไปเลย ผมเอาอันนี้แล้วกัน อันนี้คือเงา เราจะเอาแบบไหน เอาไหม หรือไม่เอา ก็ไม่ติ๊ก อันนี้คืออย่างเงี้ยตามรูปเลย ผมเอาเป็น อันนี้แล้วกัน แล้วก็ปรับสีกันหน่อย ดำเกินไปแล้วก็เอาไปมา ไม่ โอเค เราได้ที่ละ ต่อมาคือเพิ่ม ไอ้ตรงนี้ ก็เหมือนรูปไอ้นี่ของผม นี้ นะ แล้วก็ขยายมันออกไปก่อน ปุ๊บ ได้ที่แล้ว โอเค แล้วก็ใส่สีให้มันดูแตกต่างกันหน่อย อันนี้กำลังดี เราก็ได้ละ แล้วจัดให้มันตรงแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อมาก็ผมเพิ่มอะไรอีกนิดหน่อย เอาเป็นอันนี้แล้วกัน สมมตินะ อันนี้คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ถ้าใครบอกว่า จะลองว่าขนาดจะใหญ่ไหมหรืออะไรก็คลิกที่นี้ค้างไว้นะ เราดูอย่างนี้ เอาเมาส์ค้างเลื่อนไปเรื่อยๆว่าเราจะดูว่าอยากได้แบบไหน แต่ผมอยากได้แบบนี้ ผมก็ เลือกมา แล้วคลิกอันนี้ขึ้นไปก่อน ปึ๊บ ใส่สีเข้าไป หรือจะเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะ เนี่ย เอาก็มีให้สวยงาม อันนี้ก็เหมือนกัน เอาเป็นนี้แล้วกัน สมมติว่าคุณสมมติแต่งนี้สวยใช่ไหม แล้วก็จำไม่ได้ว่าแต่งอะไรไปบ้าง กดที่อันนี้หนึ่งครั้ง คลิกขวา เลือก Copy Format ถ้าอ่านไม่ผิดนะ Copy Format เลือกมา แล้วก็ไปแตะที่เราจะเอาพวกเอฟเฟกต์แล้วก็สีไปลง นะสีก็ได้เหมือนกันละ ต่อมาทำอะไรต่อดี อยู่ไหนนะแป๊บนึง เนี่ยแต่ผมชอบหน้านี้มาก เป็นพวกเอฟเฟกต์ไฟสวย เอาเป็น คือผมไม่ขอแต่งมากแล้วกัน ถ้าแต่งมากผมกลัวมันจะรก พวกคุณก็ ลองไปแต่งกันเอาเอง ปึ๊บ ปรับตรงนี้เล็กน้อย ปึ๊บ อันนี้ผมขอใส่เป็นสีชมพูหน่อยแล้วกัน โอเค ผมจะไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่อะไรครับใส่แบบนี้ ให้มันโปร่งใสหน่อยอะไรก็ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาจัด วางไว้ ได้ละ ส่วนคุณแต่งว่าในสไตล์คุณเผื่อแต่เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มชื่อรายการกดที่นี่ พิมพ์ชื่อไป ชื่อรายการของคุณ ของผมก็ นี่ชื่ออันนี้ผมขอใส่เป็นชื่อย่อแล้วกัน BRG โอเคได้มาละ กดขยายเล็กน้อย แล้วผมจะเลือกว่าจะตั้งไว้ตรงไหน ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็มาเลือกฟอนต์กัน แต่นี้ผมได้เตรียมฟอนต์ไว้แล้ว หาฟอนต์ไป ปึ๊บ เอาย่อลงได้ลงอีกหน่อยนึง ได้ละ ประมาณนี้ เราก็ใส่นี่ไป ฟอนต์ผมวันนี้กันแล้วเราผมก็ไปใส่เอฟเฟกต์เพิ่ม คลิกที่ตรงนี้เลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการใส่ไป ผมขอเอานี้แล้วกัน สีดูครึ้ม อันนี้ ต่อมา ให้มันจางมันจาง เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ได้โลโก้มาแล้วกดเซฟตรงนี้ นี่นะ อันนี้คือเซฟแบบเป็นโลโก้ อันนี้ก็คือเซฟแบบเป็นรูปเห็นพื้นหลังสีขาวแต่ผมไม่เอาก็ ปรับเป็นนี้แล้วกดอันนี้ไป เซฟไปที่ไหนเซฟไปที่เดสก์ท็อป กดเซฟไป โอเคเรียบร้อย ปิดโปรแกรม อันนี้มันถามว่าเราจะเซฟไหมเซฟแบบเป็นงานผมก็ไม่เซฟเพราะเซฟรูปไปแล้ว นี่เราก็ได้โลโก้มาแล้ว
ก็โตไง
ก็โอเค ก็สามารถเอาไปใส่เป็นแต่งรูปได้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดู เอาเข้าไปที่โปรแกรมแต่งรูปผมใช้ Photoshop กดเปิดโปรแกรมเข้าไป รอสักครู่ พอ Photoshop เปิดแล้วไปที่แก้ไขภาพ พอได้มาแล้วเราก็เลือกตัวพื้นหลังคือรูปพื้นหลังที่เรามีมาก่อนแล้ว ผมเอาอันนี้สีดำทึบๆเลย ภาพถ่ายแล้วก็ไปที่โลโก้ที่เราทำมาเมื่อกี้ คือมันจะไม่เห็นพื้นคือภาพข้างหลังอ่ะมันจะไม่เห็น เห็นแค่โลโก้ของเราก็ปรับแสงให้เต็มที่ บันทึกเป็นชื่อใหม่ รอสักครู่ อันนี้เราเซฟไว้ที่ไหน เซฟไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันโอเค กดปิดไป เราก็ได้รูปแล้วหนึ่งโอเค ทีนี้เราได้โลโก้ละ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ